สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาเจอกับวิชาคณิตศาสตร์นะก่อนอื่นนักเรียนเปิดไปหน้า 49 ก่อนนะคะ เราจะขึ้นแบบฝึกหัดที่ 10.4 นะคะ เรื่องจำนวนนับ 51 ถึง 100 ในชั่วโมงนี้นะคะ เนื้อหาค่อนข้างที่จะเยอะนะเด็กๆ เพราะเราต้องจำตัวเลขจาก 51 ไปถึง 100 ก็คือจำนวน 50 ตัวนะคะ ตัวเลข 51 จนถึง 100 นะคะ จะเพิ่มขึ้นทีละ 1 เพิ่มขึ้นทีละ 1 นะคะครูจะพานักเรียนอ่านไปทีละจำนวนนะคะ 51 เลข 5 กับเลข 1 อ่านว่า 51 52 เลข 5 กับเลข 2 อ่านว่า 52 นะคะช่องที่ 1 จะเป็นตัวเลขอาราบิกนะคะ ช่องที่ 2 ตัวเลขไทย ช่องที่ 3 ก็จะเป็นตัวหนังสือนะคะทุกช่องเขียนตัวหนังสืออาจจะเขียนไม่เหมือนกันแต่อ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะ เด็กๆต่อไป 53 เลข 5 กับเลข 3 53 5 กับ 4 อ่านว่า 54 5 กับ 5 อ่านว่า 55 5 กับ 6 อ่านว่า 56 5 กับ 7 อ่านว่า 57 5 กับ 8 อ่านว่า 58 5 กับ 9 อ่านว่า 59 60 อ่านว่า 60 นะคะ แต่ละตัวเลขจะเพิ่มขึ้นทีละ 1 นะคะ เด็กๆต่อมา 61 อ่านว่า 61 มีตัวเดียวที่ออกเสียงว่าเอ็ดก็คือตัวที่หลักหน่วยเป็นเลข 1 จะลงท้ายด้วยเอ็ดนะคะ แต่ถ้าลงท้ายด้วย 0 ก็จะอ่านว่า 10 ลงท้ายด้วย 0 จะอ่านว่า 10 อย่างเช่น 10 อ่านว่า 10 60 อ่านว่า 60 แต่ตั้งแต่เลข 2 จนถึงเลข 9 จะออกเสียงหลักหน่วยที่เป็นตัวเลขนั้นจริงๆ อย่างเช่นเลข 2 ก็ออกเสียงว่า 2 นะคะ62 อ่านว่า 62 63 อ่านว่า 63 64 อ่านว่า 64 65 อ่านว่า 65 66 อ่านว่า 66 67 อ่านว่า 67 68 อ่านว่า 68 69 อ่านว่า 69 70 อ่านว่า 70 ค่ะ ต่อมา 71 อ่านว่า 71 72 อ่านว่า 72 73 อ่านว่า 73 74 อ่านว่า 74 7 เลข 7 กับเลข 5 อ่านว่า 75 เลข 7 กับเลข 6 อ่านว่า 76 เลข 7 กับ 7 อ่านว่า 77 เลข 7 กับเลข 8 อ่านว่า 78 เลข 7 กับเลข 9 อ่านว่า 79 เลข 8 กับเลข 0 อ่านว่า 80 ค่ะ ต่อมา 8 กับ 1 อ่านว่า 81 8 กับ 2 อ่านว่า 82 8 กับ 3 อ่านว่า 83 8 กับ 4 อ่านว่า 84 8 กับ 5 อ่านว่า 85 8 กับ 6 อ่านว่า 86 8 กับ 7 อ่านว่า 87 8 8 อ่านว่า 88 8 9 อ่านว่า 89 90 อ่านว่า 90 90 อ่านว่า 90 นะคะ ต่อมา 9 กับ 1 อ่านว่า 91 9 กับ 2 อ่านว่า 92 9 กับ 3 อ่านว่า 93 9 กับ 4 อ่านว่า 94 9 กับ 5 อ่านว่า 95 9 กับ 6 อ่านว่า 96 9 กับ 7 อ่านว่า 97 98 9 กับ 8 อ่านว่า 98 99 หรือเลข 9 กับ 9 อ่านว่า 99 นะคะ และหลักร้อย 100 ก็คือมีเลข 1นักเรียนสังเกตนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า 0 ตัวท้ายสุดหรือตัวที่ 1 เรียกว่าหลักหน่วย 0 ตัวที่ 2 เรียกว่าหลักสิบ และเลข 1 เขาเรียกว่าหลักร้อยนะคะ 1 0 แต่เวลาอ่าน ให้เราอ่านจากด้านหน้ามาด้านหลัง แต่เวลาเรานับหน่วย ให้เรานับจากด้านหลังไปด้านหน้านะคะ100 ก็คือเลข 100 อ่านว่า 100 นะคะในชั่วโมงนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ2หน้า หน้า 49 และหน้า 50 นะคะในชั่วโมงนี้เราก็เจอกันเพียงแค่นี้ ไว้พบกันในชั่วโมงต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ